มาแล้วสองฉันก็ฉันก็ไม่ได้แบบตุยตุยสลบดับนะ ฉันบอกฉันมักสองมันก็มาสอง จริงๆอะถามได้นะแต่แบบคือเข้าใจว่าพอเราคนมาใหม่แล้วก็ถามถามถามนะขนมไทยขนมไทยขนมลาวอะไรเงี้ยพอฉันก็พูดพูดโดนบล็อก แล้วฉันที่ทุกคนช่องอะมันทำยากมากเลยนะกว่าจะมีคนมาติดตามอะ ทุกคนเข้าใจป่ะ คือเจ๊ใช่ไหมอยากจะให้ แต่แบบ เราพูดเราก็ไม่รู้พูดอะไรผิดบล็อกบอกเราบล็อกอีกแล้วผิดกฎอีกแล้ว และบินนานใช่แล้วไม่ต่ำกว่าจะสามแสนคนเนี่ย ฉันก็แบบ เชื่อไหมเจ๊นุกลงคลิปมักแต่พูดพูดแบบตัวมักได้ไง มักหนึ่งมักหนึ่ง เออจริงๆก็แบบว่าอยากจะพูดอยากจะคุยกับทุกทุกคนนะนึกออกปะ แต่บางทีเราพูดเยอะเกินเหมือนวันนั้นอะวันนั้นคือไม่ได้ขายของไม่ได้ปักตะกร้า โดน แล้วมันก็ไม่บอกว่าฉันผิดตรงไหนอ่ะอยู่ดีก็บอกว่า มีมีค่ะมีหนึ่งห้า เจ๊นุ๊กสวยมากอ่ะใครยังไม่ติดตามบ้างก็ติดตามได้นะติดตามช่องนี้ของฉันด้วย อยาก ขนมไทยเหรอขนมไทย ขนมไทยนะมักเลยนะมักมักแบบมักมักอ้ายไหลเดอร์เลยนะ เออช่วงช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้สองสามวันเนี้ยแบบ รู้สึกว่าอิ่มอิ่ม ไม่ กินน้อยลงอ่ะ แต่ก็กินกินเม็ดแดงเจนุกนะแต่คือเหมือน เหมือนวันไหนที่ลืมกินอ่ะเราก็กลับเหมือนเราเราเริ่มชินละชินกับการแบบ กินน้อยเพราะว่ากินมาสองเดือนกว่าแล้วสองเดือนจะสามเดือน มันเหมือนเหมือนเหมือนมันปรับเองมั้งเหมือนเราตอนนี้เราเหมือนช่วงนี้แบบไม่ค่อยอยากกินอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่อุดหนุนกันได้อันนี้จริงๆไปโชว์เคสหน้าช่องเลย ซูบๆจะน้ำหนักฉันลงอีกเชื่อไหมน้ำหนักฉันลงอีก น้ำหนักฉันลงมันแบบ มันไม่เชิงเบื่ออาหารมันไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ เออมันไม่รู้จะกินอะไรมันแบบ แล้วแถวบ้านมันก็ ไม่ค่อยมันมีซ้ำๆเดิมๆมันมันเบื่อ บางทีก็ทอดไข่กินอย่างเงี้ย ไม่ค่อยอยากกินอะไรเหมือนแบบกินคุมกินคุมอิ่มจนแบบ เหมือนนิสัยการกินเรามันเปลี่ยนอ่ะเออ อุดหนุนได้นะหนึ่งซองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะจริงๆอ่ะปกติอ่ะซองเนี้ย ร้อยแปดเก้าลดเหลือร้อยห้าเก้า หนึ่งซองทานได้ห้าวันนะ ทุกคนตะกร้าหน้าช่องคำว่าโชว์เคสร้านค้า นะคะหนึ่งซองมีห้าห้าเม็ดแนะนำเลยทานต่อเนื่อง หนึ่งเดือนอยากให้ทานหนึ่งเดือนแบบจึ้งๆเลยเผื่อแบบใครต้องทานสองเม็ด สิบห้าวันก็ได้ครึ่งเดือนก่อน แต่ย้ำเวลากินอาหารเสริมมาไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะทานต่อเนื่อง กินแบบสิบห้าวันแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ผอมหรอกชาติเนี้ยเอาจริงๆ เออเพราะว่าของกินมันอร่อยเยอะแยะเต็มทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมด ขอขนมขนมไทยได้ขนมไทยมัก ยังไงอ่ะ เจ๊มักน้ำมัก ลึงหนุ่งลึงหนุ่งเลย อันนี้ชอบเลยนะ ชอบ มักแต่พูดพูดแบบตัวมักได้ไง มักหนึ่งมักหนึ่ง เออจริงๆก็แบบว่าอยากจะพูดอยากจะคุยกับทุกทุกคนนะนึกออกปะแต่บางมีมีค่ะมีหนึ่งห้า เจ๊นุ๊กสวยมากอ่ะใครยังไม่ติดตามบ้างก็ติดตามได้นะติดตามช่องนี้ของฉันด้วย
คนไปหาซื้อลอตเตอรี่กันให้ไวเลยนะคะเพราะว่าตัวที่จะให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมั่นใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ฟังกันดีๆนะคะไอติมชอบไปที่เลขแปดนะคะหนึ่งธันวาคมนี้มีเลขแปดแน่นอนนะคะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจมากๆนะคะตัวที่ชอบมากๆเลยนั่นก็คือแปดหนึ่ง แปดหกและแปดเก้านะสำหรับสามตัวก็คือหนึ่งแปดหกและหนึ่งแปดเก้านะคะก็ถ้าใครที่ชอบเหมือนกันนะคะก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะผ่านช่องทางของ Lottery Plus นะคะไอติมมีโอกาสได้ไปท้านะคะกับคุณผู้ชมผ่านช่องทางของ Lottery Plus ก็คือรายการหวยกระแสนะคะก็ ใครที่อยากจะรู้นะคะว่าไอติมท้าอะไรจะต้องทำโทษตัวเองยังไงถ้าแปดไม่มานะคะก็ต้องไปติดตามกันที่รายการหวยกระแสนะคะผ่านช่องทางของ Lottery Plus นะคะในทุกๆช่องทางเลยนะคะก็วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ก็ขอให้ความโชคดีรางวัลใหญ่เป็นของเราทุกคนเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะ
สังเกตลักษณะการออกเลขของ หวยรัฐบาลไทยก็คือ ถ้าหามเบิ้ลหน้าเนี่ยในรางวัลที่หนึ่งสามตัวข้างข้างบนเนี่ย นะคะเข้าสูตรเหรอหรืออะไรเนี่ย อ่ะงวดถัดมาก็มีหล่นลงมา แล้วก็ ซึ่งงวดที่แล้วก็ออกสองสองหนึ่งนะคะก็คิดว่าสองน่าจะติดหล่นด้วย เออ เราก็เลยขยุกยัดใส่เข้าไปเลยกับเก้านะฮะเก้าสอง โอเคนะฝากด้วยชอบก็ตามไปชอบผ่านนะคะชอบเก้าสองล้างค่ะ เลิศเนี่ยเนี่ยเนาะเนี่ยพอเราเวลาคุยคุยเรื่องหวยรัฐบาลไทยได้คุยกันให้แซ่บเก้าเก้ามานะเก้าหนึ่งเก้าสองนะเธอขอทุกคนโชคดีค่ะ ดิฉันเหนื่อยมากเลยฉันดันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยไม่รู้เพจเป็นอะไรเนี่ย อ่ะผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ดูเพื่อ ไปเป็นตัวเลือกนะคะในการเสี่ยงโชค เนาะอ่า อยากให้ทุกคนใช้สติแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชม เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแบบไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะแล้วก็บุคคลรอบข้างเดือดร้อนด้วยเนาะเราเอาดูสนุกสนานบันเทิงกันไปอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะคะคุณแม่ อืม เอาพอหอมปากหอมคอเนาะอ่ะฝากก้าวไว้ด้วยนะผิดถูกยังไงกราบขออภัยนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ นะสำหรับใครที่ จิ้มลิงก์ไลน์แอดไม่ได้เดี๋ยวเจ๊ฟองเบียร์โพสให้หน้าเพจอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ อ่ะวันนี้ล่ำลาไปแล้วนะ อ่ะโอเคนะเธอ โอเคนะเก็ตนะ ขอบคุณมากค่ะเจชอบเก้าหกแปด นะคะ โอเคค่ะ